สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันในรูปแบบของคลิปมาสักพักหนึ่งละนะครับ วันนี้เหลือจะอดเหลือจะทนจริงๆ นะครับ เพราะว่าเพิ่งจะตกรอบฟุตบอลคาราบาวครับรอบ สอง ด้วยน้ำมือของกริมสบี้ทาวน์นะครับ ซึ่งกริมสบี้ทาวน์เนี่ยเป็นทีมลีกทู ลีกทูก็คือดิวิชั่นสี่ของประเทศอังกฤษ นะครับ คือ ฤดูกาลนี้เปิดมา สาม นัดในเกมอย่างเป็นทางการแม่งยังไม่ชนะใครนะครับ แล้วก็ต้องมาตกรอบด้วยน้ำมือของทีมเล็กๆนะครับ อย่างกริมสบี้แบบนี้มันก็เหลือจะอดจริงๆ นะครับ ต้องขอมาอัดคลิปแสดงความเห็นกันหน่อย นะครับ คือวันนี้ รูเบน อโมริมมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเยอะก็จริงนะ แต่ผมจะบอกว่าไอ้การเปลี่ยนตัวผู้เล่นเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะศักยภาพด้อยกว่ากริมสบี้ทาวน์นะครับ แต่คุณเล่นไปเล่นมาเนี่ยแม่งทำให้สูสีทีมดิวิชั่นสี่ได้เนี่ยผมเหลือเชื่อจริงๆนะ นะครับ แล้วไปโดนเขานำก่อน สองศูนย์ ต้องมากระเสือกกระสนตีเสมอนะฮะ แล้วก็ต้องไปดูจุดโทษ แล้วก็ไปแพ้จุดโทษเขาอีก นะครับ เล่นไปเล่นมาเนี่ยความมั่นใจหดหาย สีหน้านักเตะนี่มีแต่ความเครียด ผมดูตลอดแล้วนะครับ มัน มัน มันดูหลายๆคนดูไม่มีความสุขอะ ตีเสมอเขาได้ก็จริงนะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยเหมือนสำเนียกตัวเองได้ว่ามันไม่เหมือนเราประสบความสำเร็จอะมันเหมือนเรายังล้มเหลวอยู่อะนะครับ แล้วซึ่ง ซึ่งในความเป็นจริงอะมันไม่ต้องไปดูนักเตะก็ได้เราในความรู้สึกของแฟนผีเนี่ยนะครับ มัน มันคือความล้มเหลวครับ กับการที่คุณต้องมาไล่ตามตีเสมอกริมสบี้ สองสอง แบบเนี้ยนะครับ และยังมาแพ้จุดโทษเขาตกรอบอีก นะครับ หลายๆอย่างมาสะท้อนออกมาในเกมนี้ครับ คือเอาง่ายๆนะเพื่อนๆ เขามีการทำตัวเลขกันออกมาว่าแมนเต็ดที่ลงสนามในเกมนี้มูลค่านักเตะรวมเนี่ยมันเจ็ดร้อยกว่าล้านนะ ขณะที่กริมสบี้ทาวน์เนี่ยไม่ถึงสิบล้านด้วยซ้ำนะครับ ประมาณสามล้านหรืออะไรเงี้ย คุณคิดดูนะครับว่า มึงปล่อยให้สถานการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงวะ ไม่เข้าใจว่าก่อนหน้านี้มันดูมีรูปมีทรงเล่นกันดีกระฉับกระเฉงแล้วมันค่อยๆเหี่ยวค่อยๆแผ่วลงไปมีแต่ปัญหาเพิ่มเติมขึ้นมาในแต่ละนัดแต่ละเกมเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไงวะ บอลจะอาศัยทีมเวิร์กชนะเขาก็ไม่ได้ อาศัยความสามารถเฉพาะตัวของไปเอาชนะเขาก็ทำไม่ได้ นี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันมีจุดเด่นตรงไหนวะณเวลาเนี้ย และไอ้ความผิดพลาดเดิมๆปัญหาเดิมๆที่ยังมีอยู่แม่งก็เกิดขึ้นอีกแล้ว ประตูโอนาน่าก็พลาด ดาโลก็เล่นส้นตีนอะไรไม่รู้ ถูกไหมครับ นักเตะหลายๆคนที่ลงสนามเนี่ยมีปัญหา รูเบน อโมริมบอกว่าคุณจะได้เห็นอะไรดีๆจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากนี้ แต่ผมยังไม่เห็นนะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่าลงสนามแต่ละเกมเหมือนมีปัญหาเพิ่มเกมละอย่างเกมละอย่างสองอย่างอะ หรือแบบนี้มันจะไหวเหรอวะ ผมถามเพื่อนๆหน่อย นะครับ โอ้โห คือมันมันเหลือจะอดจริงๆนะฮะ คือคือโอเคบอลถ้วยอะไรเงี้ยมันมันมันตกรอบมันได้ครับ แต่ผมคิดว่ามันไม่สมควรนะณณเกมเนี้ยเอาจริงนะครับ กับการเจอแค่กริมสบี้อ่ะผมว่ามันไม่ควรจะต้องกระเสือกกระสนขนาดนี้จำเป็นจะต้องชนะในเกมซะด้วยซ้ำนะครับ แล้วเราดูรายละเอียดของเกมเนี่ยทีมเวิร์กก็ไม่มีความสามารถเฉพาะตัวก็เอาชนะเขาไม่ได้แบบนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันมีจุดเด่นตรงไหนครับ และจะไปเอาชนะอะไรเขาได้แบบนี้ นะครับรูเบน อโมริมเนี่ย ทำให้มีคำถามเกิดขึ้นบนตัวเองเนี่ยมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันทุกเกมทุกเกมทุกเกมนะครับ แล้ววันนี้อีกจุดหนึ่งที่ผมผิดหวังมากเลยนะครับ คือระหว่างการดวลจุดโทษไอ้เหี้ยมึงไปนั่งหลบในซุ้มมานั่งสำรอง แล้วลูกทีมคุณกำลังสู้อยู่อ่ะ แบบนี้มันมันใช่เหรอวะ ผมว่า กุนซือเนี่ย คุณคุณไม่ได้แสดงถึงความ เอ่อ องอาจชาติขุนพลออกมาแล้วลูกทีมคุณจะสู้ได้เหรอวะลูกทีมจะใจฮึดจะใจสู้ได้เหรอวะในจังหวะที่ทีมลูกทีมกำลังจะหมดแรงอ่ะคุณไปนั่งอยู่ซุ้มมานั่งสำรองไปลุ้นอะไรอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยมันไม่ไหวนะเว้ยผมไม่รู้เหมือนกันนะผมผมผมรู้สึกว่า เอ่อเครดิตของอโมริมในสายตาผมอะมันเริ่มจะลดลงทุกวันละนะครับอ่ะไม่รู้เพื่อนๆจะคิดยังไงนะลองลงความเห็นกันเข้ามาได้แต่วันนี้ผมบอกตรงว่าผมก็เหลือจะอดเหมือนกันก็ต้องมาอัดคลิปบอกเพื่อนๆนะอ่ะลองแสดงความเห็นกันเข้ามาได้นะครับ